เอาละครับจากครั้งที่แล้วดูเหมือนว่าลูกค้าเขาต้องการสูตรอาหารแบบใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ของเราก็คือสูตรน้ำยาบ้วนปากทั้งนั้นเลยแต่ในวันนี้ของเราจะมาทำสูตรใหม่กัน ก่อนอื่นเราจะต้องมาดูส่วนผสมสำหรับการเล่นแร่แปรธาตุสักนิดหนึ่ง ก่อนอื่นต้องมีกรดหนึ่งชิ้น พีซูโดหนึ่งชิ้น ฟอสฟอรัสหนึ่งชิ้น แล้วก็ใช้เวลาแปดชั่วโมง ก่อนอื่นที่เราจำเป็นต้องมีก็คือน้ำยาบ้วนปากเพื่อมาสร้างต้นทุนกันก่อน เอามาหนึ่งร้อยกดซื้อมาเรียบร้อยหนึ่งร้อยชิ้น แต่ว่าก่อนที่เราจะปลูกของเราต้องมาเก็บก่อน นี่เก็บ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 เสร็จแล้วก็มาปลูกกัน นี่ถมดินเปิดน้ำจอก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  <laughs> แล้วก็ร้านเฮ้ยดูเหมือนจะมีคนขาย ในที่สุดก็มีคนแล้ว เออผมต้องการขายของครับอ่าอ่าสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้สามสิ่งนี้ครับ ขายเลยครับ อืมได้นะ แล้วนายต้องการขายเท่าไหร่เหรอ เออผมขอสักพันหนึ่งได้ไหม ขอพันหนึ่งครับ อืม ไม่เอาใช่ไหม เออ ไม่ได้ งั้นขอแปดร้อยก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าไม่ดีละ อุ้ยอุ้ยมันต่อยเรา มันต่อยเรา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน นี่ ต่อยเหรอ ต่อยเหรอ จะต่อยเหรอ นี่ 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 หนี <laughs> ต่อยแค่นี้แล้วก็หนี <laughs> อะไรเนี่ย อุตส่าห์มาขายให้ เฮ้เฮ้เฮ้ลงมาดิเฮ้เฮ้ นี่แน่สลบไปแล้ว คุณตำรวจครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ ไอคนนี้ผมก็ไม่รู้จักครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ตรวจไปก็ไม่พบอะไรหรอกครับ มีแค่ตู้ ผมขนของย้ายบ้านเฉยๆ จากนั้นตรงนี้เราก็จะใส่กระป๋องกระป๋อง ขอให้ลูกค้าไม่เบื่อไอ้ไอ้นี่ก่อน <laughs> เราต้องเอาอันนี้ใส่ไปก่อน แพ็คก่อนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อย หนึ่งแพ็ค แล้วก็เดี๋ยวอุปกรณ์ทำแลบเราต้องไปซื้อหลังจากหกโมงเย็น ตอนนี้ เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว <laughs> ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เออ ไม่มีอะไรครับ มีแต่น้ำยาบ้วนปาก คุณตำรวจจะเอาไหมครับเนี่ย ไม่เอา งั้นเหรอครับ เออ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี วันนี้เอาอะไรเหรอ เออ ผมต้องการกรดสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ฟอสฟอรัส อีกอย่างหนึ่งมันเป็นยาครับ ผมไปหาซื้อได้ที่ไหนบ้างเนี่ย ยาก็ร้านขายยาสิ อ๋อ งั้นเหรอครับ งั้นเหรอครับ ถ้าอย่างงั้นผมเอาไปสักสองอันละกัน มาแล้วก่อนอื่นเรามีไอ้พวกนี้ของเราไม่ต้องเอาใบใส่ แต่ว่าเราเอาไอ้เอาไอ้พวกนี้ใส่เลย แล้วก็มันจะได้ไอ้ตัวนี้มา จากนั้นเอาไปมิกเอาไปทำอาหารก็อีกเรื่องนึง ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ แล้วร้านขายยามียาไหมครับ เออ ยาเหรอ ยาสีแดงนั่นใช่ไหม <laughs> ยา ยาไม่มีอ่ะเออผมมาซื้อเพิ่มเมื่อกี้ผมซื้อไปสองผมมาซื้ออีกอย่างละสามแล้วก็ไอตัวยานะครับผมต้องไปหาซื้อจากไหนอ่ะไอตามมินิมาร์ทมันไม่มีเลยเออถ้าอย่างนั้นนายก็ต้องไปหาซื้อเอาเองแล้วแหละที่นี่ไม่มีขายหรอกเออถ้าเราสั่ง Delivery จะมีไหมเฮ้ยตำรวจอยู่ตรงไหนโอ้ยอยู่ตรงนี้ข้างหลัง <laughs> โอ้ยชิบหาย เคอร์ฟิวแล้วผมอยากกลับบ้านครับ โอ้ยเปิดประตูไม่ได้ เฮ้ยจะกลับบ้านจะกลับบ้านนี่ได้ได้กลับบ้านได้กลับบ้านได้กลับอยู่ตรงนี้แหละผมเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วคุณตำรวจคงไม่มาหาถึงนี่นะ <laughs> ถ้ามาก็คือโดนจับแน่ หลักฐานเต็มเลย แล้วก็ของพวก Delivery มีอะไรบ้างนะ ยาอยากได้ยายาตัวนั้นยาสีแดงอันนั้นไม่มีอ่ะทำไมมีแต่ยาสีขาวมันคือซูโดอีเฟดรีนในรูปแบบเม็ดเหรอ สารตั้งต้นทั่วไปของเมทแอมเฟตามินเราต้องหาวิธีทำไอ้ตัวนี้ก่อนเฮ้ยแต่พอมาหาเบนเบนก็ไม่อยู่ขยันทำงานมากขยันทำงานสุดๆอ้าวเบนนี่นะ Hello เบน Hello boss เออเมื่อวานบอสไม่มาเอาเงินน่ะเรามีรายได้ประมาณ สองพัน กว่าเลยนะรวมตอนเช้านี้ด้วยงั้นเหรองั้นบอสขอนะได้เลยสิบอสเออเบนเบน แล้วก็บอสเอาของมาเติมให้ขอบคุณมากบอสตอนนี้เราต้องมาเก็บเกี่ยวฝั่งนี้ให้หมดก่อนก่อนอื่นเลยนี่เก็บเก็บเก็บถ้าจำไม่ผิดอันนี้จะเป็น โอ จี Kush หรือเปล่านะ ใช่แล้วปลูกโอแต่ โอ จี Kush นี่นะลืมแล้วก็ไอ้พวกผ้าเต็นท์พวกนี้ เก็บให้หมดเก็บเก็บออกเก็บออกเอาละยี่สิบห่อนี้ของเราจะให้ผู้ค้ารายย่อยของเราที่มีกำลังซื้อน้อยและไม่มีปัญญาจะซื้อของแพงเฮ้วันนั้นขอโทษนะที่ต่อยนายอ่ะเออไม่เป็นไรหรอกวันนั้นฉันก็ใจร้อนเองแหละที่ไปต่อยนายก่อนอ่างั้นเหรองั้นฉันเอาของมาขอโทษสักหน่อยหนึ่งชิ้นนายเอาใช่ไหมสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นหกชิ้นเจ็ดชิ้นแปดชิ้นละเก้าชิ้นสิบชิ้นเก้าชิ้นก็พออ่ะ เอาไหมเอาสิราคานี้นี่หาได้ยากนะอ่างั้นเหรองั้นเหรอขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วนายอ่ะสนใจดีลกับฉันไหมหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นหกชิ้นเออหกชิ้นก็ได้นะเอาไหมเออนายล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยแพงขนาดนั้นเอาไม่เอาเลยเหรอ <laughs> สงสัยเรากดดันเขาเกินไปให้ไปตั้งหกชิ้นโอเคดูเหมือนว่าของเราจะมีของเยอะแล้วด้วยเราขอไปซื้อของเพิ่มดีไหมตอนนี้มีเงินอยู่ทั้งหมด สี่พัน สี่พัน เรามาฟอกเงินกันสักหน่อย <laughs> ไอ้พวกรสชาติใหม่ๆเดี๋ยวเอาไว้ทำทีหลังซึ่งช่วงนี้ของเราก็มีเครื่องมิกแล้วเลยไม่ต้องเทเองไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่นน้ำยาบ้วนปากเฮ้ เฮ้หกโมงแล้วเหรอโอ้โหหกโมงครึ่ง <laughs> ร้านปิด เฮ้ฉันมาขอจ้างคนหน่อย เออ แล้วนายจะจ้างใครเหรอ เออ ฉันต้องการคนปลูกผักนะ อ๋อ คนปลูกผักเหรอ แล้วจะให้เขาไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ ระหว่างบังกะโลกับ sweet shop นะ เออ ผมคิดว่าให้ไปอยู่ที่บังกะโลแหละครับ ที่อยู่ของผมเลย นายจะต้องเสียค่าลงทะเบียน หนึ่งพัน เหรียญนะ แล้วก็จ่ายเงินค่าจ้างด้วย สองร้อย เหรียญ เออ แพงไปมั้งครับเนี่ย ผมกำลังจะซื้อกิจการอยู่เลยนะ <laughs> ผมยังไม่เอาแล้วกัน เออ แล้วผมขอนัดเจออัลเบิร์กสักหน่อย เออ ตอนนี้อัลเบิร์กไปอยู่ไหนอะ นัดเจอตอนกลางคืนด้วย <laughs> ไม่ตอนกลางวันอะ อ้าว คุณลุงอัลเบิร์กอยู่ตรงนี้นี่เองเหรอ ใช่แล้ว แล้วนายจะเอาอะไรล่ะ เรียกฉันมาดึกดื่น เออ ผมต้องการของนิดหน่อยนะครับ ผมต้องการอันเนี้ย สักสามชิ้น อันนี้อีกสามชิ้น อันนี้อีกสามชิ้น โอเคประมาณนี้ครับ แล้วก็โอจิคุดอีกประมาณสองชิ้นพอ โอเค ได้เลย ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เบนไม่อยู่ห้องเรามาเก็บเงินก่อนดีกว่า เออ เบน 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 <laughs> เบน เบน เบนไม่อยู่ห้อง เบนไม่อยู่ห้องตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ ตอนนี้เบน น่าจะตะเวนขายอยู่ด้วย ช่วงเคอร์ฟิวด้วย <laughs> เบนไม่ยอมกลับบ้าน ปกติเบนนี่จะวิ่งสายนี้นะก่อนกลับ เออ เบน อ๋อ นี่ไง นี่ไง ไง Hello เบน ว่าไงบอส ได้เงินเท่าไหร่อ่ะวันนี้เออเจ็ดร้อยแล้วบอส เออ งั้นฉันขอก่อนนะ ได้สิบอส เอาละ ในวันนี้ของเราก็มีเงิน สี่พัน กว่าแล้ว พรุ่งนี้ก็ซื้อกิจการได้แล้วหนึ่งกิจการ แต่ก่อนหน้านั้น โอ้โห สวนของเรา มาเก็บผลผลิตโตไวมาก ปลูกตอนเช้าตอนเย็นโต เดี๋ยวเราต้องมีลูกจ้างได้แล้ว เราต้องมี เราต้องมี ไม่มีไม่ได้ <laughs> ไม่มีขี้เกียจมาเก็บ ขี้เกียจมาตัด ขี้เกียจมาปลูก แต่ถ้ามีลูกจ้างนี่ไอ้พวกใส่ดินอัตโนมัติ หรือว่าใส่น้ำอัตโนมัติมันจังจำเป็นอยู่ไหมอ่ะ ไม่รู้เดี๋ยวลองดูก็รู้แล้วว่าจำเป็นไหม เออ สวัสดีครับ คือผมมาซื้อของครับ แล้วก็ไอ้อันนี้ก็คือบ้านเหรอ บ้านเราซื้อไปแล้วก็เลยหายไปแล้ว <laughs> ไม่มีแล้ว ส่วนธุรกิจ ธุรกิจซักอบรีดผมอยากได้อ่ะ ธุรกิจซักอบรีดเหรอ ราคา สี่พัน เหรียญนะ ผมดูราคามาแล้วครับ ผมมีเงินจ่าย โอเค ถ้าเธอเลือกแล้วก็ลงทะเบียนเลยนะ ครับ ผมเลือกครับ สี่พัน นะครับ นี่ครับเงินสดเลย ขอบคุณมาก เอาละ เราต้องไปดูธุรกิจของเรากันหน่อย ธุรกิจของเรา ตรงนี้นี่ไง ธุรกิจเรา แกล้งแกล้งห้องสตาฟ นี่ <laughs> มาแล้วแล้ว ก่อนเริ่มกิจการ ขอกดเงินสดออกมาก่อน <laughs> ห้าสิบ ถึงมันจะใช้แค่สิบ เราจะกดออกมา ห้าสิบ นี่ปิดประตู ปิดประตู เงินสดพร้อมแล้ว รัน เอาละเราจะเริ่มทำการฟอกเงินกันแล้ว confirm ใน ห้าสิบ เหรียญ ปึกปุ๊บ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  โอ้ย เป็นแบงค์ออกมาเลย เออผลิตอยู่นี่เลยเหรอ <laughs> แล้วไอ้ข้างนอกนี่ก็คือยังไงอ่ะ ไม่ทำอะไรเลยช่างมันก่อนไว้มาดูทีหลัง แล้วก็สินค้า product ของเราตอนนี้ สินค้าชิ้นนี้เราขายในราคา แปดสิบ ถ้าขายขึ้นมาสัก แปดสิบห้า น่าจะมีคนซื้ออยู่ วิธีทดลองก็ง่ายเปิดเลยเผื่อมีคนสั่ง แปดสิบห้า นั่นไง <laughs> มาแล้วมาแล้ว เออต้องการสองชิ้นในราคา สองร้อยฉันอยากได้สัก สองร้อยยี่สิบห้า เพื่อนได้สิ ที่ไหนดีล่ะ ที่ไหนดี มามาตอนบ่ายนี่แหละ ได้มาแล้ว สองร้อยยี่สิบห้า แล้วนายอ่ะสนใจไหม เอาไม่เอา <laughs> ไม่มีใครเอา เฮ้ย คนออกจากบ้าน เออ สวัสดีครับคุณนาย ไม่ต้องมาเสนอขายอะไรเดียนหรอก เดียนไม่ซื้ออยู่แล้ว เอองั้นเหรอครับ ก่อนอื่นตอนนี้ของเราต้องหาซัพพลายเออร์ตัวนี้ คนนี้ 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 คนนี้คือ dealer เป็นตัวแทนจำหน่าย ดูซิอยู่ที่ไหน อ๋อ อยู่นี่เหรอ อ๋อ เราเคยเจอบ่อยๆไอตอนนั้นบอกให้ไปเป็นเพื่อนกับใครนะ <laughs> ไอตอนนั้นเราเร่งหาเงินก็เลยไม่ได้ดูกอกกอกกอกเฮ้ยสวัสดีเพื่อน เอ่อ นายต้องการงานไหม เห็นนายอยู่แบบนี้นายน่าจะว่างสินะ ฉันก็ต้องการจริงๆแหละ แต่ว่านายต้องจ่ายค่าจ้างล่วงหน้าฉันก่อนนะหนึ่งพันเหรียญ อ่าหนึ่งพันเหรียญเลยเหรอ <laughs> โอเคเพื่อน เดี๋ยวไว้ฉันจะมาหาใหม่นะ ได้ได้ได้ ยังไงก็รีบล่ะ ค่าตัวฉันมันขึ้นทุกวันนะ เออ คุณตำรวจมาทำอะไรเหรอครับ โอเคไม่ตอบ เฮ้ยเบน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 อย่าเพิ่งเข้าห้องเบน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 
อืม
ว่าไงบอส วันนี้ยังขายได้แค่หนึ่งพันเอง อ่าหนึ่งพันโอ้โห ก็ถือว่าขายได้เยอะแล้ว งั้นเหรอบอส ขอบคุณ
อืม
เออ แล้วก็มีของให้ เดี๋ยวเอามาเพิ่มให้นะ
อืม
โอเคครับบอส แล้วก็ตอนนี้ของเรามีเงินค่าจ้างพอจ้างตัวแทนจำหน่ายแล้ว มาก๊อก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 เฮ้เพื่อน ฉันมีเงินมาให้นายแล้ว งั้นเหรอหนึ่งพันเลยนะ ใช่แล้วหนึ่งพันเงินสดด้วยเพื่อน โอเค ให้ไงเอาของมาให้ฉันได้เลย งั้นเหรอ งั้นเอาไปเลยอีกแปดชิ้นที่เหลือ โอเคบอส อุ้ยไหนเรียกฉันว่าบอสด้วย เฮ้ยปลื้มปิม ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเคอร์ฟิวแล้ว พอเรามีตัวแทนจำหน่ายเยอะขึ้น เราจะต้องผลิตให้ได้เยอะมากกว่าเดิม แล้วก็ต้องปิดนี่ก่อน <laughs> ลืมปิด เฮ้ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะจ้างคนงานเพื่อน ได้สิ เอาอะไรอ่ะ ควรปลูกอยู่แล้วเพื่อน เอาไปที่บังกะโลของฉันเลย โอเค นายดิวน่าในราคาหนึ่งพันนะโอเคดิวอยู่แล้ว นี่เอามาเลย เอามาเลย เอามาเลย มีอะไรเหรอครับ ไม่มีอะไรหรอก แค่คิดสงสัยว่านายถือกรรไกรตัดกิ่งมาทำไมนะ อ๋อ มันเป็นของประกอบอาชีพผมครับ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> โอเค ประมาณนี้ตัดก่อนเลย อย่างแรก แล้วก็ตัดฝั่งนี้ด้วย ตัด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  แล้วก็ <laughs> ยังเหลือ <laughs> ปลูกปลูกปลูกเฮ้โมลี่สวัสดีเออสวัสดีบอสหลังจากที่บอส assign ฉันนะฉันก็ขายทำเงินมาได้เลยหนึ่งพันเนี่ยโอ้งั้นเหรอโอ้โหโชคดีนะที่นายได้ลูกค้ามาแล้วก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปมีอะไรอีกหรือบอสเออฉันเอาของมาเพิ่มให้นะ นี่นี่ เผื่อลูกค้ารายย่อยที่ไม่มีกำลังซื้อนายจงเอาซองพวกนี้ไปเสนอขายละกันโอเคได้ครับบอสเออเสร็จแล้วเราจะต้องเอาไปให้ใครอีกนะโอ้โหตำรวจ ดักเลยเหรอ ดักกลางวันแสกๆนี่ต้องแอบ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 ลงข้างใต้ <laughs> ผมไม่เห็นเราหรอก <laughs> เออเบน น้องเบนเบนเบนไม่อยู่ อ๋อลูกค้าน่าจะมารอเบนถ้าเรารออยู่ตรงนี้เดี๋ยวเบนก็มา อืมเบนเอ้ยนั่นไงเบนลงไป <laughs> ลงไปหาเลยดีกว่าเฮ้เบน
อืม
เออว่าไงบอสวันนี้ขายเพิ่งได้แค่สองพันเองโอ้โหเบนนายขายได้สองพันเลยเหรอ เอามาเอามาเอามาบอสคนนี้ภูมิใจในตัวนายมากบอสไอ้ที่ว่ามันเป็นขวดโหลอะมันเยอะเกินไปแล้วบอสเอาไปขายเองบ้างเถอะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวฉันขายไม่ออก แล้วถ้าแพ็คเสร็จแล้วจะให้มันไปวางไว้ตรงไหนอ่ะอ๋อนี่ไงใส่ดิสได้ใส่ดิสได้ต้องการตู้แหลกอีกหนึ่งตู้ตู้ไหนดีอะ <laughs> อ๋อนี่ไงอยู่ในตัวอีกหนึ่งตู้เอาละเอาไว้ตรงนี้เลยนี่เอามาเอามาเอามาออกมาใส่ไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไออันนี้เราใส่ให้เท่าไหร่ดีอุ้ยหนึ่งพันเลยเหรอไม่เป็นไรเราใจป่าอยู่แล้วอะไออันนี้เอาไปอีกห้าร้อย <laughs> รอดูวันพรุ่งนี้เมืองที่สามปลดล็อกเออมาแล้วครับ คนแรกเข้ามาทำอะไรเอ่ยหยิบของแล้วมาที่เครื่องมิกเครื่องแรกตึง จากนั้น มาหยิบถุง ไม่อะ ไม่หยิบถุงเลย อย่าบอกนะว่าเราจะต้องเอามาใส่ให้ อ่ะอย่างเช่นใส่อันนี้เข้าไป ใส่อันนี้เข้าไปเออใช่จริงด้วยเราต้องใส่ถุงไปครึ่งหนึ่ง นี่วาง แล้วก็ลงมือไหม นั่นไงลงมือแล้ว <laughs> ลงมือแล้ว <laughs> ปล่อยให้เขาลงมือไปแล้วก็นะไอ้ผมก็คิดว่าบ้านของเรามันคงเล็กเกินไปสำหรับธุรกิจใหญ่ๆอ่ะผมจึงจะทำนี่ครับบรานที่แห่งนี้จุคนได้สูงสุดสิบคนเดี๋ยวเราจะมาลองกันแต่ตอนนี้ขอเก็บเงินก่อนละกันมีแค่ สี่พัน ขาดอีกเป็น สองหมื่น กว่าเอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ